เราไม่เคยมีความลับต่อกัน ส้มจะบอกพี่ได้หรือยัง ว่ารู้สึกยังไงกับคุณศิลา
ส้มไม่แน่ใจว่าส้มรู้สึกยังไงอะ แต่ว่าส้มรู้สึกดี ที่มีเขาอยู่ข้างๆ
แล้วส้มแน่ใจเหรอ ว่าเขาคิดแบบเดียวกัน
ทำไมคุณถึงรับปากกับน้ากาหลง ว่าคุณจะดูแลฉัน
ก็ผมอยากดูแลคุณไง
เพราะอะไรล่ะ
คำตอบอยู่ในใจผม สักวันคุณจะรู้เอง
ส้มอาจจะคิดเข้าข้างตัวเองนะ แต่ว่าคุณศิลา ทำให้ส้มรู้สึกว่าส้มคือคนพิเศษสำหรับเขา ส้มรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ
ทำไมส้มถึงไม่คิดบ้าง ว่าไอ้แผนบ้าๆนั่นน่ะที่ไอ้ส้มมาเป็นแฟนปลอมๆเขาทำเพราะอยากลืมรักครั้งเก่า หรือถ้าเขาอยากมีรักครั้งใหม่จริงๆนะ ทำไมคนรวยล้นฟ้าอย่างเขา ถึงเลือกส้ม ทั้งๆที่เขามีสิทธิ์เลือกผู้หญิงคนไหนก็ได้มาเป็นแฟน พี่ไม่อยากให้ส้มเป็นแค่เครื่องมือให้เขาลืมอดีต เขาไม่ได้รักส้มจริงๆหรอก แล้วก็เลิกแผนบ้าๆนี่ซะ แล้วปัญหาส่วนตัวของเขา ให้เขาจัดการด้วยตัวเอง อย่าตกเป็นเครื่องมือของใคร เชื่อพี่นะ
คุณเดินหนีผมทำไม กลับไปทำงาน
คุณกลับไปเคลียร์ปัญหาของคุณให้จบก่อนดีกว่านะ
ไม่มีอะไรต้องเคลียร์ ไป
เธอเป็นอะไรกับพี่ศิลา ฉันอยากได้ยินจากปากเธอ
บอกเขาไปสิ
ฉันเป็นแฟนกับคุณศิลาค่ะ
เรื่องจริงเหรอคะ
เรื่องของเรามันเป็นอดีตไปแล้ว อย่ามาให้พี่เห็นหน้าอีก พี่ไม่อยากให้คนที่พี่รัก ต้องรู้สึกไม่ดี ผมยังไม่ได้สั่งงานคุณเลย อย่าเดินหนีผมแบบนี้อีก
ก็ฉันไม่รู้เนี่ยว่าคุณคิดอะไรอยู่ คุณอาจจะอยากปรับความเข้าใจกับ
นี่คุณลืมไปแล้วเหรอ ว่าใครเป็นคนพาผมเดินข้ามอดีตมาได้ ผมผ่านจุดนั้นมาแล้ว และผมจะไม่เดินหันหลังกลับไปอีก
ค่ะ
ผมไม่อยากให้คุณคิดมาก หรือสนใจเรื่องเก่าๆของผม มีสมาธิกับงาน และมุ่งมั่นกับการคว้ามงกุฎให้นากาหลงก็พอ เรื่องอื่นไม่ต้องคิด โอเคไหม
ค่ะ แล้วคุณล่ะ โอเคไหม
ก็ ไม่ค่อยโอเคอะ แต่เดี๋ยวก็ดีขึ้น คุณอยากให้ผมดีขึ้นกว่านี้ไหมล่ะ
อยากสิ คุณอยากให้ฉันทำอะไรเนี่ย บอกได้เลยนะ
วันนี้ผมอยากให้คุณอยู่ข้างๆผม อย่าหนีผมไปไหนอีก
อบคุณเธอจริงๆที่เดินเข้ามาให้ฉันมีวันที่สดใส